เปิดมาแรกก็เจอเลย
ถ้าใครโดนแท็กในคลิปนี้
เจออีกแล้ว
คุณจะต้อง
โอ้เปิดเข้ามาแรกก็เจอสาวเลย เลื่อนไปเรื่อยๆเจออีกแล้วสองอันเร็วสองอันเร็วเกินไป อ่าสามอันเร็วสวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
Check this out.
วันนี้ป๊าป๊าไปอาบน้ำนะแล้วก็เขาลืม โทรศัพท์ไว้ ลืมโทรศัพท์ไว้วันนี้ก็จะมาดูว่าในโทรศัพท์ป๊ามีอะไรบ้างก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มาเรามาดูกันว่าในโทรศัพท์ป๊าป๊ามีอะไรมั่งนี่นะครับอัดหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้เออตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ซ้ายขวานี่แหละเออขึ้นมาให้ดูอันแรกนะครับ <laughs> ดู ไอ จี ก่อน Instagram มีอะไรมั่งโอ้เปิดเข้ามาแรกก็เจอสาวเลย เลื่อนไปเรื่อยๆเจออีกแล้วสองอันเร็วสองอันเร็วเกินไป อ่าสามอันเร็ว โอ้โหสี่อันเร็ว ไม่มีแต่สาวดูสิครับดูครับดูครับ นี่ no no เจออีกแหละ ในโทรศัพท์ป้ามีแต่สาวเนี่ย ต้องฟ้องแม่ต้องฟ้องแม่เจออีกแหละ เนี่ยเพียบ เพียบเลย โอ้มีแมคโดนัลล์ด้วย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อีกแล้ว ไม่หยุดไม่หย่อน ไปดูอันต่อไปมั่งต่อไปดู TikTok สาวเยอะสาวเยอะ เปิดมาแรกก็เจอเลย
ถ้าใครโดนแท็กในคลิปนี้
เจออีกแล้ว
คุณจะต้อง
เจออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีช่างหนูด้วย กดไลค์ด้วย เจออีกแล้ว กดใจด้วยช่องหนูกดใจ เจออีกแล้ว โอ๊บนาย เจออีกแล้ว ก็จะป้าไม่จะสาวแล้วเนี่ย โอ้มีพี่เนทด้วย พี่นาย นี่ใครเนี่ย ไม่รู้เฮ้ยไม่เจอแล้วไม่เจอ ฉลาม ได้อีกแล้ว ไม่เจอยังไม่เจอ เจออีกแล้ว
เข้าบ้านค่ะ
แมวแมวแมว
คาเนะ
มีบอลบอลแมนยูแมนยูนี่คาเบน เจออีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เจออีกแล้ว ว้าว
นี่เป็นเวนักกล้ามนะผมเดี๋ยวจะให้ค้น
พี่นาย นี่ไม่มีอะไร นี่ นี่บอล นี่อะไรเนี่ย คุณลุง คุณลุง อ่า นี่ไม่มี <laughs> เจออีกแล้ว นี่ ยังไม่มีอะไร เจออีกแล้ว ป้าเต่าเยอะมากเลย
แก๊ปป้าลืมโทรศัพท์
ฮะ
ทำไรอ่ะ
เอออย่าอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยถ่ายคลิปเหรอเฮ้ย